มาแล้วค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีวันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน กระทรวงการคลังเตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แน่นอนค่ะ หลังโควิดคลี่คลาย ซึ่งกระทรวงการคลังออกมาเผย ตอนนี้เร่งบูรณาการข้อมูลในประเด็นเรื่องบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก่อนเปิดลงทะเบียนรอบใหม่หลังโควิดคลี่คลาย ชี้เพิ่มเกณฑ์คัดกรองและทบทวนข้อมูลใหม่วันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครๆที่หลายคนนะคะรอคอยในส่วนของการเตรียมความพร้อมลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ตอนนี้มาแล้วค่ะ กระทรวงการคลังเผยโดยนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างบูรณาการฐานข้อมูลประชาชนคนไทยทั้งหมดเลยโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยให้เป็นปัจจุบันและทันสมัยที่สุดเพื่อใช้ในการเชื่อมโยงตรวจกรองคัดกรองข้อมูลข้อมูลการรับสิทธิ์รวมไปถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งมีการเปิดลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดสถานการณ์โควิดคลี่คลายซึ่งการรับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่จะมีการปรับเพิ่มเงื่อนไขบางประการด้วยนะคะเช่นการยินยอมเปิดเผยข้อมูลรายได้ของครอบครัวเป็นต้นเอาละค่ะคุณผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะคะทั้งนี้ถ้าหากข้อมูลมีความพร้อมก็จะสามารถดูได้อีกว่าคนหนึ่งคนได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลไปแล้วเท่าไหร่และต้องได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของหน่วยงานรัฐอีกมากน้อยแค่ไหนโดยปัจจุบันมีจำนวนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ที่ สิบสามจุดแปด ล้านคนถ้าหากมีการเปิดเผยข้อมูลทางกระทรวงการคลังสามารถทราบได้เลยว่าคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในครัวเรือนนั้นมีรายได้เท่าไหร่มีเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือไปแล้วเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือเกณฑ์ใหม่ทั้งหมดซึ่งในอดีตที่ผ่านมาไม่ได้ตรวจสอบในเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นคนที่สามารถลงทะเบียนบัตรคนจนลงได้หมดทุกคนนะคะที่ไหนบ้างที่หน่วยงานของรัฐที่หน่วยงานที่รับลงทะเบียนหรือว่าธนาคารของรัฐทุกแห่งค่ะโดยนางสาวกุลยาตันติเตมิตรยังกล่าวอีกนะคะว่าสำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เดิมสสคนะคะกำหนดให้เสนอรายละเอียดต่อนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แต่ขณะนี้เนื่องจากว่าสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งอาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของกรอบและเวลาเป็นอีกประเด็นที่จะต้องหารือกันต่อไปค่ะก็เลยนำข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ทราบเกณฑ์ใหม่มีแน่นอนค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรลงเวลารับสิทธิ์แล้วก็ลงทะเบียนเมื่อไหร่เดี๋ยว Esan Zap ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องแน่นอนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ